โอเควันนี้เราก็จะมากินมาม่านะครับ นี่ โอ้10ห่อเลยนะเนี่ย กินเยอะมากเลยนะครับ เต็มเต็มถาดเลยนะครับ เรากินกันเลยนะครับทุกคน คอมเมนต์เข้ามาเนี่ย พี่เสื้อเขียวเอาจมูกดูดให้ดูหน่อยค่ะ ไข่ใหญ่ๆเลยนะฮะแดงๆเลย ไม่เรียกหรือเปล่าวะ
ใช่ อะไรตกไม่ถึง ไม่ตลก
นี่คืออะไรเนี่ย พี่เสื้อเขียว เอาเส้นแหย่จมูกอีกรูนึงเข้าอีกรูนึงหน่อยค่ะ
เป้
จ้ะ
มอไซค์กุญแจมอไซค์อยู่กับรถบอก
ไม่
อยู่ไหน
ไม่รู้
เป็นเรื่องแล้วนะครับกุญแจรถหายนะทุกคนกุญแจรถหายนะฮะ กินจะกินหมดตรงไหนวะเนี่ย อะไรนะ
คอมเมนต์นะคะ
เอาดิเอาดิ
พี่เสื้อน้ำตาล ทำไมไม่ใส่เสื้อ
พี่เสื้อน้ำตาล
แม่ไปไหนอะ
ไม่รู้ป่ะ อะไรอ่ะ พี่คะ ใครยืนอยู่ข้างหลัง นั่นไงคนยืนอยู่ข้างหลัง เอ้า ก็ข้างหลังเห็นเป็นอะไรอ่ะก็นั่นแหละยืนอยู่
เขาชื่อว่าพี่ตู้เสื้อผ้า ตู้เก็บของ ฟังทำ
โอเค
สำลัก อุ้ยอ้วกเลย นี่ อ๋อ อืม อืม
ตอนนี้ร้อนมากเลยนะฮะ
อืม อืม อืม
พี่เอาอะไร เอาส้อม แหย่หูทะลุจมูกหน่อยค่ะโอน20
โอน20ใช่ไหม ขอเพิ่ม5,000ค่าผ่าตัด เนี่ย นะคะใกล้หมดแล้วค่ะ
มันเหลือเท่าเดิมเลยวะ มันไม่ลดเลยวะ
เขากินหมด
อืม
อะไร หูคอมเมนต์อะไรเหรอ อ่านนี่
อืม กินอะไรอยู่คะ
กินก๋วยเตี๋ยว
อืมก็
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเลย
อันนี้อะไรเนี่ย
ต้มมาม่าแห้ง
อันนี้อะไร พี่คะถ้าหนูรักผัวเขา แล้วใครรักผัวหนูคะ
พี่ไง
โอ้
พี่รัก
เป็นคำถามที่
คิดยากนะ
ตอบยากนะน้องถามอะไรเมื่อกี้นะน้องถามอะไร หนูรักเขา
หนูรักพวกเขา
เออหนูรักเขา หนูรักผัวเขา แล้วใครเขาหนูเอ้า
พิมพ์ผิดหรือเปล่า
พิมพ์ผิดน่าจะพิมพ์ผิดนะครับทุกคน อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เป็น คำ อุปทานนะ เข็นครกขึ้น หลังวัว เข็นก็ โอ้ย แสบท้องเลยวะ
ร้องไห้เพราะเขาไม่รัก No ร้องไห้เพราะคิดมาก Yes น้ำลายไหล
คิดเพื่ออะไรวะ อันนี้อะไรเนี่ย พี่คะ ถ้าหนูชอบเขามา1 เดือน แต่ว่าเขาชอบหนู2 เดือน แล้วใครชอบเป็นคนที่3 เดือนคะ
เอามาบวกกัน
เอามาบวกกัน
เอามาบวกกัน ครบ3 เดือน โง่นั่นเนี่ย ต้องใช้รอยหยักในสมอง
เฮ้ย คือตอบเท่าไหร่
ตอบ3 เดือน
เขาก็บอกอยู่1 เดือนกับ2 เดือนแล้วก็กับ3 เดือน
ตอบ6 เดือน
เมื่อกี้ยัง3 เดือนอยู่เลย
ไม่คุยด้วย
โอเค
เดี๋ยวเราเลย
คือก็เกินไป แบ่งกันคนละครึ่งดิ โห
โอ้ยน้ำลายไหลกินจนปากโปแล้ว ไม่ได้เผ็ดนะพึ่งต่อย เมื่อวานอะต่อยเขา เอาไม่เล่นนะ
ไม่หาแล้วเบ้อ
หาแล้ว
มันหลายเดือนแล้วเนี่ย คือก็อย่างนี้เนี่ย โอ้ มันมาเค็มๆวะ
นั่นสิ
เนาะอะไรเนี่ย แล้วพี่จะหยุดกินตอนไหนคะอ้าว ก็เห็นอยู่ว่า